นี่
นี่แหละเขาตั้งวงกบแบบง่ายๆตั้งง่ายบ่นักนักทีเดียว
เนาะ
มันจะรุดแล้วมันรุดแล้ว พูดหัวผมจักนายน
ออกพอดีกัน เดือดยาก
พูดทางก้น
แซะเพิ่นแหน่จักหน่อยว่าติ มันยังบ่ลมบ่
สบายดีเด้อประตูเด้อจอบมา
<laughs> สบายดีอ้ายสบายดีอีกรอบเด้อ
จอบมาโหลดเนาะ
อ่า
เซอร์ไพรส์ได้ถึงไหน
เอาสด ตลอดแต่มันกดออกมาให้จะได้
<laughs> เอาพี่น้องกราบทักทายสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประธานป้อง channel คือเก่าเนาะนำเสนอโดยประตูนคือเก่าเนาะพบเจอกันพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ทางไอ้สร้างเราได้คำตอบแล้วบัดนี้ก็ จวดเด้อเราก็ได้ จักเช่นไหน
อะไรเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบ่เออ ได้แล้วพี่น้องเอาขึ้นได้วงกบ พร้อมตั้งระบาดนี่
บ่
โอ้
แค่ไว้ตรงนั้น
อ่า
มันกงบ่หลังกบ นิดเดียวได้หานิดเดียวได้
สอง ยู่ไปยู่ยู่ทางนี้ ยู่กลาง ดึงไม้ตัวกลางดึงดึงทางกลาง
เดี๋ยวกันขอขอไปหนึ่งจับก่อนครึ่งครึ่ง
เออ
ถอดตะปูนี่นะ บ่ถึง
โยเอาคักๆได้คอนได้
<laughs> ปัดเทิงๆก็ยังง่ายอยู่ทางนี้น่ะ ทางนี้และทางไอ้อันเนี่ย
ฟอเขา
เออ
เลยหรอกประมาณ
ฮึบ ฮึบ
แจกมาทำไม
แยกไปแล้ว
เจ็บคักปัญญัง
ตีมาตีมาตีมาอีก ตีมาอีกตีมา ตีมา ตีมา โอเค โอเคได้แล้ว
ชิชิกแรตบ่
โอ้ยคักโพดบาดนี้
ตีตีเส้นเลยตีเส้นเลย
ตีได้ไหม
ตีมาก่อนตีมาคอตีเขาเลยมาตีเขาเลยตีตะปูเลย
เอาเลยบ่
เออเอาเลย จะจำเลย
จำเลย
เอาบ่
เออ จำเลยเราอ่ะ เออครับ
นี่จำได้จำ
คำเพิ่นสร้างจำนะมันจำแล้วนะ
ถามถามก่อนได้ป่ะจำบ่
<laughs> เออ
เรียกว่าแบบเอาเลี่ยงเลี่ยงซะก่อน อาจจะไม่เนาะตี
เบิ่งเส้น
เสียไม่ ขึ้นได้ทางเงินโตน
ตีเส้นจำเลยตอนนี้ตีให้แน่นเลย
นี่
นี่แหละเขาเรียกว่าตั้งพบแบบง่ายๆตั้งง่ายบ่นักนักทีเดียวแล้วเลย
เนาะ แม่นบ่
แม่
เออ
วีนใส่ใส่กำลังหก
เอาไว้ก่อนมาพักทีก่อนจับมือ จับมือ
แบบเด้อ
อืม
มันจะตอบไปเลยยังวะ
ตอกตีน ตอกตีนก่อน
อืม
อืมกำลังไล่พี่น้อง เห็นลงล็อกลงรอยก่อนจังค่อย
เตรียมตอบขึ้นมา
ตีนก่อน
ล็อกมันเราอะ โอ้มืดพ้นใช่ไหมอะไรทั้งนั้นก็ได้ป้าดโตฝนสิตกอีกแล้วบ่นี่
บ่ตกตกเย็นมื้อนี้เด้
ฮะ
เย็น
เย็นบ่มื้อนี่ อ่าน เดี๋ยวเอานะมืดมาเลยซ้ำนี่บ่มันตกเมื่อวานนี่
ตีตีเขาแม่ตีข้างล่าง
บ่ฮ้อนเด้
ตีข้างล่างก่อน
เออ
ที่ยังมาทางไหน
เออตีนั่นเลย เอาเอาส่วนแป้นเลย
เอาเบิ่งนำกันยาวๆพี่น้องเอ้ยในการเคลื่อนไหว
อยู่ได้เนาะ
เฮือนน้องพันธุ์เพิ่นเนาะ
ส่วนแป้นเลย
ถือว่าจวดจ้าดอยู่ อ่า ว่าตัวนออกลงคลิปที่แล้วนี่ก็พอดีทั้ง ให้เราก็ยังบ่มั่นใจพอดีตามทั้ง อ่าลุงหนวดลุงหนวดเข้ามาก็เลย อ่าตกลงกันเรียบร้อยแล้วเจ็ดสิบเซนว่าซั่นจาก แป้นปูขึ้นมา
เอาสว่านเจาะก่อน
อ่า หาทั้ง เส้นตัวเทิงนี้เนาะ ถือว่าได้คำตอบ
ทำได้บ่เนี่ย
พร้อมติดตั้งเลยบาดนี้
เอาเลย
อ่า
เอาขึ้น เอาสว่านเจาะเจาะก่อน
ตำอย่างนี้บาดนี้ตุ้ยตุ้ยอยู่ ตำยังล่ะ
ตำมักเผ็ด
ตำมักเพชร
ว่าสิกินสม
โอ้ เว้ยเนาะ พริกข้าวช่ำบานนี่ พอแห้งเพื่อสิเหล็กนั่นนะเพื่อสิตำมุน กินชมยัง กินชมยังน่ะ
สมมะขาม
ชมมะขาม
โดย
โอ้คักเท่านั้นแล้วชมมะขาม สุดแล้วนะ มะขามมันยังหลายอยู่เนาะ
โดย
อืม โอ้โหสิเทือนบ่ทิ่ม อืม
เปียกหมดเลย
ฮะ
เกือบเปียกหมดเลยฝนตกถึงนี่
บ่ได้เก็บบ่จ้ะ
เก็บมันแต่อันนี้เด่นตกบน
เออ มันก็เอาแอบแอบมาทางในไปแล้วเฮ้ยบ่ อันนี้ก็เป็นเงินครัวไม่ตู้แล้วเนาะ
โดย
อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอยู่นี่แหละเป็นไง เอ่อน้องพันเพิ่นตำมักพริกซื่อๆก็เพิ่นหยุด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 อยู่ อืม หม้อแล้วเนาะ
โดยสบายดีลืมสบาย
สบายดีล่ะสบายดี หม้อจ้อจั่นเข้ามาแล้วแล้วก็สิได้นอนเฮือนใหม่ละบาดนี้
โดย
อ่าก็สิได้อยู่สะดวกสบายแล้วเนาะ เอาก็ดีอกดีใจนำหลายๆพี่น้องเอ้ย
โดย
ถือว่า อ่า สมใจพี่น้องเพิ่นคอยเชียร์อยู่เนาะก็ภาวนาแหละทาง เอฟ ซี เพิ่นก็โอ้ย ดูตนทั้งน้องเพิ่นเด้ว่าซั่นเนาะก็ ภาวนาเด้อว่าซั่นให้น้องเพิ่นได้เฮือนได้ซานนำแน่ว่าซั่น อ่ามีที่สุขกว่านอนอ่า ให้หลับให้นอนแบบอ่าดีแน่ว่าซั่นเนาะก็นี่ละพี่น้องเอ้ยก็ หลายๆท่านช่วยกันเนาะ ก็มีจนมาฮอดมื้อนี้แหละจนได้ตั้ง อ่าเป็นลัง อีกบ่ลนจักหน่อยก็แล้วแหละอดเอา
โดย
เดี๋ยวก็ได้นอนแล้ว อ่า เช็ดได้ได้เจียวผงสิบ่
โดย
เอ่อ อืม
ของเอื้อยพรอยากกิน
บ่อืมอากาศมัน เมาน้ำแน่มื้อนี้ก็ได้เนาะ ก็ กินชมว่าซั่นส้มมะขาม อืม อืม เพื่อเป็นสิเหล็กเนาะ
เหนียวเด้
<laughs> มักพริกพริกปรุงมักพริกข้าวซ้ำบาดนี่ ตำเข้าไปเจ้า อืม โยนใส่แตกต่ำต่ำอยู่ เจียวปลาแหลกกอยบ่
อืม
เอาปลาแหลกกอยบ่
บ่คง
ผงผงใช่เลย เออ อืมอืม อ่า ดี อืม อืม ต่ำต่ำอยู่ อ่ะโอเคแล้วพี่น้องไงเดี๋ยวให้น้องเพิ่นตำแต้วตำจูก่อนมาเบิ่งทางไอ้ช่างแล้วก่อน
โดยสบายดี
เออ โดยโดยละ อืม นี่ก็เป็นทางเข้าเฮือนอ่าไม่ตู้แล้วแหละนี่พี่น้อง เบียดออกมานี้ไตไม่เป็นตัวนี้ได้นี่เนาะ ย่าง นะ บ่ ย่างเชิมเชิมมานี่บ่เบิ่งนี่โอ้ยบ่แห้งแด้นี่ อืมตกลงนี่ บ่แห้งแล้วกลางคืนนี่ แล้วก็ผ่าขันเอาเราก็ได้ทั้งข้าง เวลาผลสาดมาเนี่ยก็เปียกเบิดพี่น้องนี่เนาะ
โจะได้หมู่บ้านโจะจามพลุงที่
ถ้าว่าได้ผ้ากระจาดเปลี่ยน ให้เราเนี่ยนี่ก็ไข่อยู่เนาะอ่าพอผลบ่พระใส่ตรงทวนนะพี่น้อง ตรงทวนนี่นะเปียกเบิดแล้วคำว่ามันสาดเข้าก็ได้ พังทั้งนั้นก็คือกัน เนาะ พี่น้องเพิ่นก็โอ้ยบ่ต้นได้ว่าซั่นคือบ่ซ่อมแซมให้ทั้งมีตู้แล้วแน่ว่าซั่นซื้อผ้ากระจาดมาใส่ว่าซั่น อ่าเฮ็ด แอมให้พอผลบ่สาดเข้าก็ยังดีว่าซั่นเนาะ คันนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็เว้าเรื่องงบเรื่องหยังนี่แหละอ่างบ อ่าที่จะซื้อ มาให้มาใส่นี่แหละมันก็บ่มีว่าซั่นซะ ถ้าว่าซื้อมาใส่ก็สิบ่หลายแผ่นดอกพี่น้องเอ้ย อ่ามันก็ใช้งบบ่หลายดอกคือเว้าหั่นแหละ เนาะ แต่ก็ อ่าจักสิว่าจังใดทางบ่ต้นก็ได้เนาะก็ นี่แหละเว้าเรื่องงบว่าซั่นซะ งบบ่มีมันก็ไปบ่เป็นคือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย อืม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เด้อ ไปเอาพยางขึ้นหลังคาคนเด้อย่านย่านมันคนทำ คุณและหลังคาของกู
ไปโลดไปโลด
หลังคาตัวใดน่ะ
ได้แล้ว
ฮะ หลังคาตัวใด
พูดลังเงินกระท่อมเฮาคุณ
เออมองรับมองนอนนั่นบ่
เออ
โอ้เสียวแพยางขึ้นไปมุ้งหลังมันบ่
แม่นแล้ว
โอ้เออเออเออ
ต้องทำใจได้ได้
กระ กระท่อมทำใจ มันอยากครัวคือว่าแล้วตรงเฮ็ดขีตไฟเฮือนครัวนั่นก็ได้เฮือนน้อง อ่า คือเฮาก็ได้เนาะเพอทั้งไอ้สร้างเราและได้รับได้นอนอยู่หั่น อ่าสามเฮ็ดเทือนเฮ็ดซานแล้ว เสียวผ้าบัดไปคุ้มแล้วเราอ่ะ อ่า เอามัดมัดกะคักเด้อ มัดกะคักเด้อว่ะ จะหน่อยมันลมพัด ปิวนั่นพอแห้งได้นอนกำลังม่วนนั่นน่ะ <laughs> อึ๊บ ไปขึ้นเบิ่งอีกรอบหนึงพี่น้องเลย
ไปแล้วประตู
อืม สบายดีอ้ายสบายดีรอบหนึ่งเด้อ ครบบ่เจ้าสบายดีอ้ายพออยู่บ่ตะบงตะปูนั่นน่ะ
สบายดี
โอ้ตัวนั้นบ่ปานใดแล้ว <laughs> เออโดยบ่เป็นหยังไงบ่เป็นหยัง
หยอกเลยว่า
<laughs> บ่หยอกก็บ่ได้หัวสิแหละพี่น้องเนาะ ยึดไว้เรียบร้อยบาดนี้เนาะ แน่น
การสั่นแหละ
แน่นคักปันยังบาดนี้ อ่า อืม จำมับ
จำได้บ่
คัก
จำได้บ่เนี่ย
จำแล้วบัด
นำโดนแล้ว
นำแล้วเราอ่ะ <laughs> อ่า นี่ พอดีเจ็ดสิบเซนพอดีเนาะ <coughs> จากแป้นขึ้นมาพี่น้อง เมื่อเช้านี้ทั้งไงเรากำลังได้อยู่หรอกก็ยังบ่ทันได้ลงมือเมื่อเช้านี้ก็ได้ พอดีทั้งหนวดเข้ามา
จาลุงหนวดเบิ่งกัน
โดย
เอกสาร
อืมลุงหนวดเข้ามาเดี๋ยวเพิ่นตกลงเอาตามนั้นเลยบ่
เพราะว่าตัดสินใจเองบ่ได้แล้วมันต้องเบิ่งนำกัน
แม่น ไม่ไม่ย่างนี่เนาะเบิ่งนี่แม่นบ่
ตัวนี้ไม่ยังอันนี้คือไม่แค้นเนี่ย
ลองแนมดูฮะลองแนมดูมันล่มไปทางไหน
ฮะ
ตั้งแบบที่มันถือสูตรอยู่บ่มันเที่ยงอยู่บ่
ดิ่งข้างไหนมันล่มด้วยนะได้
เออ อืมเอาเบิ่งดู
ได้ได้ บนแนวดิ่งไหมแล้ว
ดิ่งไว้เลยติ
แต่ถ้าตั้งแบบนี้สูตรนี่ง่ายที่สุด
เออบ่หนัก
บ่ได้ย่อหลายเทื่อ
อืมเอาเร่งมึงดู เฮาก็สิพา เอฟ ซี เร่งนำนี่ อืมเจ้าเร่งเฮาก็สิเร่งคือกันนี่ อืมให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำนี่
ในเรื่องแล้ว
ในเรื่องเลยเนาะโอเคแล้ว เอิดบาดนี้ ล้มมาแล้วล้มมาแล้ว
อันนี้จิกลงนี่ลงหรือว่าจิก
ฮัดโธ่
จิกขึ้น ดอกยาก
ได้อยู่
มันจะสองดอกก็พอ
จิกพื้นนั่นบ่
เลย
อืม
ตอกมันไม่เห็นห้อยมันก็บ่ได้
<laughs> แม่นแล้ว อืมสวรรค์ไร้ทราย ใส่งานก็สะดวกสบายคือว่านั่นแหละ คักอยู่เท่าไรอ้ายชื่อนั่นน่ะ
มันพันหนึ่ง
พันกว่าบาทบ่ เอออีกตามรุ่นตามยี่ห้อบ่
นั่นแหละ
มีหลายรูปแบบเนาะ
มีอะไรเบิด
อืม ก็กุ้มลนเติบบ่เพื่อเขาจะได้เปลี่ยนถ่านมัน
ก็เครื่องมือประตูใส่เตียวต่อเนื่อง
อ๋อ
ประมาณ สามชั่วโมง
บ่ถ้าว่าใช้แบบต่อเนื่องใช้งานเพิ่นประจำมันได้
โดยสามชั่วโมงประมาณนี้แหละ
ปกติมันก็แต่ว่ารุ่นนี้น้องซื้อมีแต่แบตเดียวก้อนเดียวแต่มันมีสองแบตสองก้อน
อืม เอออืมอืม อืมเอา มืดมาได้ป่านนี่พี่น้อง
มาลมมา
อ่า ลมมาได้ป่านนี้เย็นช่วยๆ ก็ดีละได้ที่ว่าดีที่ว่าได้ได้มุงเนาะ ธรรมชาติน่ะพอแห้ง ได้มุงอย่างแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตีเส้นฟ้าท่านี่ก็ โอเคแล้วพี่น้อง
มีแต่บติดตัวนั้น
อืม
ที่ประสาท
บ่ถึง
ไม่ตัง
บ่ถึง
ทำทำจองว่ะ
อืมมีไว้ก็ก็ก็ดีง่ายพี่น้องเอ้ยเป็นตัวเปิดร่องเปิดหูด้วยนะ อืม
ลมอยู่ซื้อ
อย่าตกท้อเนาะ มวนอย่างในทางมันเปื้อนใน
แม่นเข้ามาออก
ปาดโธ่ โอ้ยยังไงแท้มาเห็นช่วงนั้นเด้เห็ดช่วงฝนตกเห็ดเทือนน้องพรนี่
เออ
ปาดโธ่
ที่เที่ยวลำบากนะ
สุดใน
ขนาดว่ามาสู้นี่ยังไงเข้ามายาก
แม่น
บริกันนี่
สุดๆดีช่วงน่ะ นี่
เอาเลยบ่จริงเลยบ่
ใส่ไปให้มันแรกเป็นตัวโตไปเลยใช่
ฮะ
ใส่แรกเป็นตัวโตไปเลย
โอ้ย ลมพัดพี่น้องเลย
เอาไว้บักก่อน
เย็นแท้ๆบานนี่ ตัวครอบนี่ก็ยังบ่ทันครอบหน่อยๆเนาะ ตัวครอบข้างเพิ่นยังอยู่นี่เนาะ เอ่อ
ว่าที่ลุงเช่าแต่ที่ป้าปาดเอาเรื่องว่าไฟค่าดับ
เอ่อช่วงเช้านั่นบ่ หากนมานี่ไผกันเนาะ
ไปเป็นมืดนะลมที่ลงคนเลยนะ
อืม ลมห่วยห่วยอยู่
ตรงแล้วนะเดี๋ยว จับเอา
ทางบ่รีมาบ่มื้อนี้เนาะ <laughs>
ไปดันก่อน
ก็มาก็มาช่วงแรงๆพุ่นแหละเรามา สไตล์เก่าเรา เฮ็ดบาทนี่
มันย่างเมื่อไหร่บ่นี่เจ้าบ่
ยังอยู่
อยู่ใช่เลย
อยู่พุ่น อยู่เฮือนน้องพรพุ่น เออพอดีวันเนี่ยเป็น ลบอยู่พุ่น อยู่นี่บ้งเราอ่ะ
อ้าวใส่ผิด
หืม
อยู่ในนี้ออกนอก
ตกใจเบิด
เรื่องเรื่องแพงนี่
เออ คือแท้เด้อืม
ตกใจ
ตกใจเบิด ใส่พิษว่าซั่น จังหน่อยสิได้ฮืออีกได้ติ
เขาเขาตอบพิษตกใจเป็นพวก
เออ จักวงเนี่ยไอ้
หาตัวสั่นสั่นที่สุดใส่ก่อนก็ได้หาวงบ่สุด
หาวงบ่ เออ
หาสีตัวมันสั่นพอดีจะตัดกินนิดหน่อยนะ ใส่คนครบ
ครบครบ
อืม
นั่นแหละสั่นสุดแล้วนะ
ชุดละบ่
อืม
สามสิบแปด สามสิบแปด สาม คืนใครจะบุหัวแล้วตก
ฮะ
ตกบ่แห้งคนตกใครแต่บุหัวแห้ง
เมื่อคืนนี่บ่
ย่อยนะ
เออหมองรับหมองนอนนะ
แม่น
<laughs> ก็ตกแห้งนี่ก็บ่แห้งแล้วเนาะ
ตะเวนตะเวนแห้งได้แห้งแล้วจนง่ายเครื่องออกไปก่อน
บ่
พอขับมามันจะย่อย
อืม ไปแล้วทางง่ายเราเอาผ้าเขียวไปมุ้งอะไรกันนี่ กันไว้ก่อนเรา <laughs> กันไว้ก่อนยันกึ่งเปียกเราอะ
เครื่องเปียก
เอาผ้าวัดผ้าเขียวไปคุ้มเลย เนาะ ห้าวง
หาวงประตู
อืมอยู่ข้างนี่ก็มีบ่ ข้างทั้งนี่
มีมีมี
วงหนึ่ง
โดย
สองสามสี่ วงวงที่ห้าตัวนั้นบ่
แม่นตัวหน่อยนะ
อ๋ออยู่ช่องนั้น วงยืนวงใหญ่นี่ก็แม่นห้องไฟห้องมันแน่ๆนี่เนาะ
แม่น
เออบ่มีวงคู่ ขันกลาง อืม
ตัวนี้เอาเพียงเลยบ่ข้างหน้า
บ่บักกะยาค้ำใส่ซื่อ
ทำซื่อๆบ่
ค้ำซื่อ
คนไทยสิบาทแล้ว
ๆโอ้ยไปบากคักปานนั้น
เยอะเยอะมาจากบาท
บากมันก็ได้บากเบิดนั่นแหล้ว
ไม่ก็ได้
อืม
เพราะว่ามันบากตัวนี้บ่ได้
เออ
มันบากหับกันบ่ได้
บาทพอจะหน่อย
เออ
บากกันจังหน่อยบ่ได้มันต้องบากเบิดกันบาก
<laughs> ต้องหับกันแม่นแม่นทุกตัวเลยวะติ
เลย
มาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายตายตายบาดนี่มาแล้วมาแล้วจังใดก็กั้นไว้บ่อยู่แล้ว อ้าเปียกคักบาดนี่ เดี๋ยวเสือก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ตูนก็ปะพุ่นแหละผู้อยู่กกม่วงผู้ สมใจเพิ่นฮ้อนอยู่บ่จักดอกมื้อนี้ก็ได้เนาะ อ้าวโธ่เบิ่งเด้อไอ้เด้อสายไฟน่ะพ่นสาดเขาน่ะ อ่าพอแห้งเด้อน่ะ ไปซะนายปะเฮาบ่รบกวนแล้วนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซะเด้อโดยสำบายดีไอ้สำบายดี มาแล้ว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  ตัวนี้นี่สิเป็นบื้นนะตัวนี้เนาะ มันกระเทินแล้วเนาะ
คันว่าเป็นแบบที่แล้วก็สิเป็นมื้ออื่น
โจะโจะก่อนเนาะ ฝนตกเลยเด้พี่น้องไอ้สีมุงก็ได้อึ๊บ นี่ตัวกระเทิบนี่ น่าสิเป็นบื้นแต่ว่าช่วงเช้าๆแล้วก็แล้วละเพราะว่ามันก็ อ่ายังเหลือตัวกระเทิบออกมาซื่อๆ แล้วก็กับใส่ตัวลบตัวอย่างนั้นแหละเนาะ เอาก็ถือว่าทางบ่ตูนได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งรับชมร่วมกันอีกครั้งหนึงเนาะสำหรับเพื่อนน้องพันธุ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาแต่ว่าเนาะ ในคลิปนี้บ่ตูนเว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่จบบ่งามบ่ตูนกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับคลิปนี้บ่ตูนลาแล้วอยู่ดีมีแฮงพบเจอกันคลิปหน้าสำบายดีเด้อฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย